ไปแล้วก็เสียบ
ข้างหลัง ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแทงที่คนเลยถ้าไม่แทงที่คนเดี๋ยวมันไม่รู้นะ
อันไหนอ่ะ
Sorry ass D J.
เยี่ยมครับสวัสดีครับนี่อยู่พ่อบังเอียดเซียนที่บ้านวันนี้บังเอียดเซียนทุกอย่างวันนี้บังเอียดจะมาเซียนแจกของขวัญให้เด็กเพราะวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติเฮ้ย เงียบหมดเลยเอาวันเด็กแห่งชาติเฮ้ย วันนี้บังเอียดเอาของขวัญมาแจกเด็กๆนะครับเพราะว่าช่องบังเอียดคือแบบก็ แจกไปหลายอย่างน้องพัตตาเคยได้อะไรยัง ทะลุแล้วเนาะโปะมาแล้วใช่ไหมโอเคคนอื่นนะได้ ไม่ไม่ไม่เคยได้ โอเควันนี้บังเอียดจะเอาขนม
ไอ้ยัด
และครับ
วันตวนได้
โอเคได้เยี่ยมเจ๋งเป้งไหมเอา
ยิงเพลง
เออโอเควันนี้บังเอียดจะเอาขนมกับคันเบ็ดมาแจกน้องๆด้วยเกมนี้เลยทุกคนนี่ เกมนี้มันมีอยู่ว่า ใครเสียบโดนตุ๊กตาหลวดออกมาคนนั้นจะได้ของขวัญนะ ใครเท่มแล้วลูกกระตาดีดนะเพราะมันมีอยู่อันเดียวที่ว่าดีดนะ เนี่ยพอเท่มปั๊บแล้วมันจะดีดป้องของใครดีดป้องคนนั้นก็ได้คันไปเลยจะได้คันนี้ไปนะทุกคนอ่าใส่รอกเบรกก็ได้ใส่รอกสปินก็ได้แต่อันนี้คันนี้เอามาตั้งเอาเท่เอาลอยเฉยๆนะนี่ของบังฟิตนะ สำหรับคนที่ไม่ได้ก็จะได้ขนมไปคนละหนึ่งชิ้นนะครับแต่คนที่ได้ก็จะได้ขนมไปด้วยอ่าโอเคตามนี้นะ เดี๋ยวเราจะตั้งอันนี้ไว้เดี๋ยวเมย์จะถือให้ เดี๋ยวเมย์ได้เลือกก่อนทีละคน เอาสีอะไรก็ได้ เทม มาเทมทีละคนนะ
คนแรกได้ก็คือคนอื่นจบเลย
เลือก เลือกเทมแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็หยิบขนมไปโอเคแล้วก็ออกไปอยู่หลังบังฟิตโอเคไหมตามนี้นะกติกามีแค่นี้ โอเคไหมครับเออถ้ารายงานตัวด้วยกันดีสวัสดีครับผมชื่อ ขี้มูกไหลขี้น้ำไม้อะไรว่าเลยนะ ถ้าว่าใครจะโปรโมทว่าอยู่ อ่าบ้านตรงไหนชื่อช่องอะไรใครมีช่อง YouTube มั่ง ไม่มีใครมีช่อง TikTok มั่ง เออใครจะโปรโมทอะไรเต็มที่ไปเลยช่องนี้เปิดเต็มที่โอเคฝากกดไลค์กดแชร์แล้วตามมาลุ้นกันทุกคนว่าจะได้ใครนะบังฟิตเล่นไหม
ไม่ เล่นไม่คนสุดท้ายก็ได้ถ้ามันไม่เด้ง
อ๋อบังฟิตจะเป็นคนสุดท้ายนะทุกคนนะ ใครจะเป็นคนที่หนึ่ง
ถ้าไม่
จากนู่นมาเนี่ยแหละ
จากหนูเออจากหนูวันนี้จากหนูวันนี้
แล้วแต่นะคนแทงก่อนมีเปรียบนะ
จากนี้จากนี้จากเต้น
เอาแล้วแต่ใครจะเอาก่อนยกขึ้นมาแล้วก็เลือก
อืม
ของพี่ปานเหรอ
นั่นน่ะ อ๋ออ๋ออ๋อได้เลย
ของเพื่อนโอเคพี่ปานเอาสีไหนลูก
ถ้าเด้งนี่คือได้ที่ฟ้าเร็ว
ใช่ตาแดงนี่นะพี่ปานเลยสีเขียวนะ เอาพี่ปานเทมรูไหนก็ได้รูหนึ่ง
มันล็อก ตึม
หนึ่ง สองสามอ่าไม่ดีดนั่นปานไปอยู่หลังบังพิษไป
อ่าไม่
โอเคคนที่สองเลือกใคร
ขนมขนม
โอ้เออใช่ใช่เอาขนมไปเออ
อ่าเออขนมขนม
เออเก่งเก่งเออรู้ด้วยไหม เอาใครเอา
เป็นไง
สีเขียวเลือกรูไหนก็ได้แล้วแต่เลยเอา
เดี๋ยวเราล้างปะ
ได้ไม่ได้นะครับทุกคนเอาขนมไปเอาขนมไปอยู่หลังพิษแต่เดี๋ยวพอครบรอบถ้าไม่มีใครดีดเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่ได้ ดูไหนก็ได้เลือกเองเลย
เออรอ
เฮ้ยไม่มีใครได้ครับตอนนี้ ไม่ต้องรีบใจเย็นๆใจเย็นหยิบขนมไปนะ
เอาละฮะ
เฮ้ยหยิบขนมไปหยิบขนมไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้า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 
ใจเย็นๆต้องแกะต้องแกะจ้า เฮ้ยไม่ได้เอาขนมไป
คนฝ่ายชายวิจิตร
เอาขนมไปโอเคตอนนี้
ชอบบันได
ได้สามคนใช่ไหม
ฟิตสี่สี่
ออทีมังพิษด้วย ลุ้น
ใครสักคนไหนเชฟวันได้เนาะ
ลุ้นระทึก เอาพี่พี่เข้ม นึกดีๆเลือกดีๆดูไหนก็ได้ ถ้ามันดีดออกไปนี่คือได้คันเบ็ดเลยนะ คันเบ็ดนี้ราคา สองบาทเอา
เอียด เอียด
รีบฟันเดี๋ยวรีบฟัน
มาเดินเด็ด
อ่า รีบฟันเดี๋ยวรีบฟัน
ได้ขนมไปแล้ว
เอาเลย เชฟวัน
ก็แต่
นี่
เอาให้ดีเชฟวัน
รู้แล้วว่าทำไมรู้แล้วว่าทำไมไม่มีใครได้ไม่รายงานตัว
อ่า
ลองรายงานตัวดู รายงานตัวได้บอกชื่อเล่นไปวันนี้เผื่อว่ามันพุกได้
สวัสดีครับผมชื่อชาบัน
เออ เออชื่อนามสกุลนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นแล้วก็อายุอะไรก็บอกไป
เจ๋งเป้ง
มีบุตรเด็กแล้วไม่มีบุตรเด็กแล้วก็บอกไป
เอออย่าอย่าเลยเชฟวัน
เร็ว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 
กันหมด
โอเค
คนนี้น้องๆตึงไง
เฮ้ยเห็นเลยไหมบอกไม่หมดไม่ได้วัตตะต้องบอกให้หมดแล้วมันจะได้
อืมนะ
สวัสดีครับผมชื่อวัตตะโยวัตซับอะไรก็ว่าไปเอา
ถือท้ายว่าคนนี้ ท้ายดิ
มากิน
โอ้ย
อ่า
เอาเลย
นี
ชอบฟัน่
ว่าทำไม
มองพิษก่อนเถอะ
นี่ดิ
มองพิษก่อนสุดท้ายเลยเดี๋ยวตาก่อนเอาตา
ฟันให้
เอา
ตาเอาเลยนะ
เหมียว
ให้เอาสีดำมาสิ
ห้าดีแล้ว
อ่าเห็นไหมตาไม่เหลงเลยเลยไม่ดีดเห็นไหมเอาหนมไป
เราไม่เอา
มองพิษเอาไว้จบ
เอาไปเอา
สวัสดีครับผมเด็กชายสุภกรหลีนุชชื่อบังวิตาก็บังเอกครับอายุสิบสามปี
ไม่เอา
อยู่โรงเรียน
โรงเรียนเทศบาลสองของกีฬา
โสดไหมโสด
โสดสนิท
เอาตุ
เอ้ย
ยบังพิษเอารู้ไหน
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยหาเดียว
ห้าดีแล้ว
รอบนี้ไม่มีใครโดน รอบนี้ไม่มีใครโดน ก็ถือว่าออกหมดก่อนนะเพราะว่าถ้าไม่เอาออกหมดเดี๋ยวก็
เอา
อ๋อมันมันไม่รู้ใช่ไหมเราเสี่ยงใหม่ไง
เอามานี้ มานี้
โอเค รอบที่สองไม่มีขนมให้แล้วนะแต่ว่าอันนี้แทงเสี่ยงเอาเอาไอ้นู้นเลย
เอาคนที่ไม่ได้สนมเดียว
ไหนใครนี่ไม่ได้ดิ
ปิดเนี่ย
เอาเออจริงเหรอเอา ตาได้ยังได้แล้วโอเคตากล้องถืออัน มาพิษไปถือเอากล้องหาไปให้น้องๆกลับมาวนใหม่เหมือนเดิม
เอามันไป
อ่าเราแทงจนกว่าจะมีคนที่ได้ของรางวัลทุกคนน้องนิพพานไม่ต้องแทงแล้วเนาะ โอเค เอาใครจะแทงก่อนได้เลย
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ตัวแทง
เอามาคนบี
อ๋อเดี๋ยวให้ได้ปานแทงก่อนก็ได้เอา เอาเพราะว่าตามคิวเหมือนเดิมก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการเสียเปรียบ
เรียกเอามานี้
เนี่ยยับเข้ามาลูกยับเข้ามา
ไม่เลยนะคนจากหลังสุดก่อนเลยเมื่อกี้คนสุดท้ายแล้ว
เออเอาเนี่ยปาถือให้ลูกถือให้เอาแทงเองถือเองเลยเอาเออเอา
เอาเอาเอา
แต่เด็ดแต่เดี๋ยวดิดอันชุบอ่ะ
เอาแทง
ดีใจหน้าเลยอะ
ดิดดังชุบ
นี่ตาดีดนี่เรียบร้อยเลยนะ
ไม่มีใครได้เลย
ห้าดิดแล้ว
ไม่ดีดไปอยู่หลังมังพิษ ใครลาวเดี๋ยวเดี๋ยวตามคิวเหมือนเดิมดีกว่ามังพิษเพราะว่ามันจะได้ไม่ซ้ำไง ตามคิวเหมือนเดิมดีกว่าใครลาวเมื่อกี้เอาลูกพี่ พวกนี้มันเล่นยังไงว่าไม่ดีดวะ
วันวันนี้ดิ
เออ
วันนี้ที่อบตดีจังเลย
เออ
บอยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
อืม
เออ
เฮ้ย
ว้าว
เอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยลูกพี่เอาไปแทงดีลูกพี่
อืม
เฮ้ย วัตะแทงยัง
กระดะ
เฮ้ยมึงพิษแทงยัง
เดี๋ยวกี่ด้าน
ละเอียด
ด้านนู้นด้านนู้นเอ้ยด้านล่างก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย มึงอย่าแทงเลยดิ
ลองเทงนี่มาเนี่ย
เผื่อว่าได้มึงเห็นนะ
ถ้ามึงอย่าแต่งหลวดนังซุปเปอร์เหลืออืม
เออ
เดี๋ยว
แจมพังไหม
พัง
ไม่พังเฮ้ยไม่ได้อันนั้นโมฆะได้ไม่ได้ไม่ได้มึงพิษแทงหลายที่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ ไม่เมื่อกี้ทดลองไงว่ามันเสียไหม
นั่นไม่นั่นคือทดลองให้รู้ว่ามันดีจริงใช่ไหมเราเราแทงไม่ถูกเมื่อกี้โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มีคนรู้แล้ว อ่า ปิดตาทุกคนปิดตา โอเคเอ้าแทงไหมทีละคน
เอาเอามาแอนตาเอามาแอนตา
อย่ารุมนะอย่ารุมนะใจเย็นนะ
ใจเย็นใจเย็นเอาเอา เดี๋ยวที่คนเดี๋ยวไม่รู้
ทีคน
ให้ก่อน
เดี๋ยวออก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 
อ่าแทงมาแล้ว ผมไปนั่งก่อนลูก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวที่คนที่คน
ทีคนทีคน
อ่า
เฮ้ย
อ่านรอบนี้มีคนได้นะ
นั่งนั่งนี่ป่ะนั่ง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 
รอบนี้มีคนได้นะ
มีคนได้เนต้าเต็งทุก
อืม อืมอืม
ฮ่าไม่ได้ไม่ได้นี่ฟันมาเร็ว
เฮ้ยเราเล่งไว้เลย
ฮ่า
เฮ้ย เต็งไปเต็งว่ะ
เอาดิ
เดี๋ยวนะ
ฮ่
เออ
เฮ้ย
า
ตาเต็ง
รถนู่นนี่ได้
พี่พี่
อาทิตย์ยิ้มแอนนี่อาทิตย์
นู่นนี่ได้เลย
ยิ้มแอน
อืม
เอ้
เฮ้ย
ยเอาพูดนะ
มึงวิทย์
เหลือใครอะ
ได้เลยไหมได้ไหม
เตะก่อนเตะก่อน
ได้ไหม เอามึงวิทย์ ลุนหัวใจท่านมันแหละนี่คนคนแดงเฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือกี่รูนี่ อันนี้ไม่ต้องชักออกแล้วแทงที่เหลือเลย ใครเป็นผู้โชคดีบังวิทย์เดี๋ยวใจเย็นอย่าแทงซ้ำให้เพื่อนเรา
เราไม่อยากได้ไม่ได้เสียที
ไม่ไม่
ไม่ไม่ได้เสียที
แทงที่คนบังวิทย์
ไม่ไม่ได้เสียที
เอาแทงลูกพี่
มาอย่าทางทางนู้นเหรอเว้ย
วัลลอฮ์
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ได้เสียทีบางอย่าง
เออทางนี้ทางนี้
อ๋อที่เดียบหมดเออหยิบอันที่ว่าแทงแล้วก็ได้ออกไปแล้วก็เสียบ
อืมหมดแล้ว
ข้างหลัง ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแทงที่คนเลยถ้าไม่แทงที่คนเดี๋ยวมันไม่รู้นะ
อันไหนอ่ะมาอย่าด้านนู้นเหรอเว้ย
เดี๋ยวไม่รู้ว่าโอ้ย
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
ได้
เฮ้ยได้คนนี้
คนนี้
เจ้าบ้านไหมเจ๋งเป่ง
อันนี้นะเมื่อกี้ อันนี้เมื่อกี้
เอาหยิบหยิบขั้นเลย
ยังไม่อะไรก่อน
ข้าววันเจ็บไอ้มึงอย่าดื้อ วะ
ว้ามาอย่ายกขึ้นมาเร็ว
มาแจกก่อนทุกคนมาได้จริงเห็นไหม รู้สึกเป็นยังไงบ้าง สนุกไหมใช้ได้เนาะ
ใจ ใจสั่นมัน
มันก็ลุ้นนะทุกคน
รู้หน่อย
ว่าจะได้ใครถึงมันจะราคาไม่ตึงแต่มันก็อยู่ที่ความสนุกสนานและก็ความสบายใจที่เงียบมอบให้ เอฟ ซี อ่าอันนี้จะเป็นคันเบ็ด อ่าของยี่ห้อ เอช ซี บี เอ โฮ ห้า
อืม
มันเป็นส่งมาจากต่างประเทศซึ่งมันเป็นราคาแพงมากยี่สิบบาทไม่ขอมอบให้คนผู้โชคดีซึ่งได้แก่ ใครวะ
มัน
บังหมัดเหรอบังหมัดลูกใคร
ลูกไม่ใช่
ลูกบังชายแล้วทุกคนโชคดีไปแล้วคนนี้เขาสนับสนุนบังเอียดบ่อยเลยไหมโชคดีเห็นไหมทุกคนทุกคนอื่นที่ไม่ได้อย่าเสียใจนะได้ขนมไปคนละอันเป็นไงบังเอียดเท่ไหม
ตาตีนี้ เท่
เจ๋งเป้งคลิปหน้าเจอกันใหม่อยากให้บังเอียดทำอะไรกดไลค์มาบังเอียดแล้วไปก่อนพาเปียกวิ่งเลย
เจ๋งเป้ง